สวัสดีครับ นี่คือรายการ LOR GamerTV นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Don't Starve อีกแล้วครับ โจโจโอเค มาสไตล์เดิมนะครับ โอ้ สังเกตดูนะครับ ที่ผมไปขุดมานะครับ ขออภัยที่ไปเล่นหลังไมค์มา นิดนึงครับ ไม่นานมากนะครับ โอเค ทำไมผมถึงปลูกพวกนี้ใกล้บ้านได้ เพราะว่าผม สร้างนี่ครับ ผู้ว่านะครับ โชเวลนะครับ ไปขุดนะ นี่มันจะขึ้นว่า dig นะครับ ขุดออกมา ปุ๊บ เอากำ โทษ เอาใหม่ นี่ครับ มันจะต้องเป็นต้นสดๆนะครับ ขุดออกมามันจะกลายเป็น อย่างนี้นะ แล้วก็เอามาคลิกขวาวางนะครับ ขวาวาง แต่มันจะ ไม่สดนะครับ มันต้องการปุ๋ยนะครับผม อันนี้ก็เช่นกันฮะ หญ้า และอันนี้ก็ อันนี้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยนะครับ มันตรงนี้แหลกฮะ โอเค นะครับ คือเราจะต้องมีปุ๋ยใช่ไหมเราก็ต้องไปหาพี่วัวของเรานะครับ พี่วัวครับ มีปุ๋ยให้ไหมฮะ เนี่ยเจอปุ๋ยละ โอเค เก็บมานะครับ เราต้องการอีกเยอะ อันนี้อะไรเนี่ย นี่เขาช่วงนี้ฮอตนะ อะไรวะเนี่ย มันบอก Animal Truck อ๋อ มันเป็นรอยเท้านะครับ นั่นนะครับ ผมจะต้องตามรอยเท้านี้ไป มันจะพาไปหาสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับผม มันจะเป็นสัตว์ ที่ รักความสงบนะฮะ เพราะว่าผมก็จะไปฆ่ามันนะ เพราะเราต้องการมีด โอเค อ้าว มันเดินลงน้ำเหรอวะ What the fuck เดินลงน้ำได้ด้วยเหรอ รู้สึกว่าเราจะต้องข้ามฮะ แต่ว่าเราก็ไม่มีทางข้ามใช่ไหมเราก็ไม่ต้องข้าม แนวนี้ โอเคไม่เป็นไรเราไม่ต้องข้ามฮะ เราไม่สนอยู่แล้ว ไม่ค่อยสนนะฮะ โอเค เรามาหาปุ๋ยกันต่อนะ ใช่ ลืมไปนะครับ คลิปก่อนเสียงเบานะครับ เราจะต้องพูดดังๆกันเอาไว้นะ เหมือนมาโวยวายนะครับว้าวใช่ไหมฮะ อ้าวโวยวายแล้วครับ หมายถึงวัวฮะ หมอ เราจะต้องเก็บปุ๋ยนะครับ ไปเยอะๆเลย เราต้องการเป็นจำนวนมากนะครับ เป็นไรฮะ อุ้ย กดผิดไปกด extract ถ้าศพวัวนี่จะเป็นอะไรที่ยากมากครับ บอ เป็นอะไร ไม่สบายแล้วครับ เอาให้ทางนี้ เอ้า เอาถูกแล้วนี่หว่า เออมึน เอา ตัวยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยมืดแล้วเหรอ โอเคไม่เป็นไรนะ มันก็ชิวๆไป คือทำไมผม เฮ้ย pumpkin โอ้ย pumpkin นะฮะ กินได้นะ โอเค ทำไมผมถึงเอาพวกนี้มาปลูกแถวๆนี้นะฮะ เพราะว่าผมต้องการจะเก็บผลผลิตมันใกล้ๆไงฮะ ไม่อยากจะไปไกล โอเค อีก2อัน เราต้องรอนี้เน่าดีไหมเนี่ย รอดอกไม้เน่า ผมลืมบอกไปครับ พอดีว่าตอนที่ผมไม่ได้ถ่ายนะ มันมีพวก หมาป่านะครับ มาลุมตีเกือบตายกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าตายก็คือคงจะไม่มี part นี้นะ คือตอนนั้นเหลือเลือดเท่าไหร่อ่ะ19มั้งครับ จะกิน meatball ไปหมดเลยเห็นไหมฮะ สังเกตไม่มี meatball นะฮะ กินไปหมดก็ อยู่รอดครับ ได้ต่อนะฮะ โอเค นี้นะครับ เรามีภารกิจสำคัญนะครับ ในคืนนี้ เราจะต้องไปตัดขน วัวกันนะครับ โอเค ผมขออยู่แถวๆนี้แหละ พอดีว่าผมต้องการขนวัวนะฮะ ในการทำแฮท หรือว่าหมวกนั่นเอง แล้วก็ต้องการมาพลิกเมนูอะไรนะฮะ หมอมา รอให้มันหลับนะครับ วิธีการตัดขนของมันเราจะตัดตอนนี้ไม่ได้นะ มันก็จะบอก I'm going to get awake ตอนนี้มันตื่นอยู่นะครับผม โอเค เราก็ต้องรอให้มันหลับนะ คือตอนกลางคืนนั่นเอง นายเห็นไหมฮะ มันหลับแล้ว แล้วทำการโกนนะฮะ ไปหมดฮะ แคมป์ไฟอันเดียวไม่ไหวฮะ โอเค หมดละ ตรงตัวผมไม่มีอะไรนะ แล้วผมก็จะเก็บนะครับ ขนของพวกมันนะฮะ น่าสงสารนะฮะ แต่มันจำเป็นในการอยู่รอดของเรานะ โอเค ได้มาแล้วครับ Buffalo Wool โอเค เช้าพอดีเลยฮะ โกนขนครับ ถึง อุ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะดูหน้าตามันสิ เป็นตัวที่น่าสงสารมากนะฮะ หลังจากที่โดนโกนขนไป ไม่เป็นไรครับขนพวกคุณจะเกิดใหม่นะฮะไม่ต้องห่วงนะ กินซะหน่อย อ่าฮะ ก็จะมาวางนะครับ เลอันหนึ่งเอาไว้ทำอะไรดี เอาเก็บไว้นะครับ มีคุณค่า โอเคเราจะมาทำการทำหมวกกันเลย นี่ฮะ Buffalo Hat ครับ แล้วถ้า Winter Hat จะใส่4อัน อันนี้ ใช้16 2ต้องการอีก2ก็เราขนขึ้นใหม่ได้นะโอเคทำหมวกกันเลย เย้ หมวกควายนะครับผม yes วู้ฮู้ ผมรู้สึกว่าผมถ่ายมานานมากแต่ตอนนี้เพิ่ง7 นาทีนะฮะ ลลลลล อ๋อเก็บของก่อนนะฮะ มีหมวกควายแล้วนะครับ ลืมบอกไปในช่วงฤดูผสมพันธุ์นะครับผมของควายนะครับมันก็จะทำการฆ่าเราฮะ คือมันจะโวยวายใส่เรานั่นเอง เราจึงต้องป้องกันตัวนะฮะเริ่มใช้หมวกนี้นะฮะแล้วควายจะไม่ตีเรา พอดีผมแอบเดินขึ้นมาบนนี้นะฮะแต่มันก็ไม่มีรังแมงมุม หรือว่ามันจะไม่มีแมงมุมวะ โลกนี้ มันจะเป็นไปได้ยังไงดำหน้าเยาหมี ผมว่าเราจะต้องข้ามแบบ ฟากตรงนี้ไปครับ ไม่ก็ผมจะลองเสี่ยงลง wormhole ดูฮะ เสี่ยงลงแล้วกัน พอจะมืดเราค่อยวาร์ปกลับมาบ้านแล้ว ต้นไม้ใกล้ตายนะฮะเอ้าอยู่ใกล้ๆบ้านก็มี ตอนนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะผมจะไปหารังแมงมุมเฉยๆโอเคลงไปเลยวู้ ไม่ใช่ว่าลงไปตายนะครับที่นี่มันคือจะไปมิติใหม่ โอ้ยต้องปวดท้องเหลือเกินน่ะห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะไม่ใช่นะนั่นเห็นไหมฮะบ้านเราอยู่ตรงนี้ นะครับเราวาร์ปมานี่เลย แล้วเราก็จะมองไม่เห็นอะไรนะ แล้วเราก็จะหาอันนี้ไม่เจอนะฮะ โอ้ผมเจอหลุมศพครับ หลุมศพทำอะไรได้หลุมศพเราสามารถมาขุดได้ฮะ ถ้าขุดมันนะฮะเราจะมี โอกาสได้ของดีๆนะที่เช่นอย่างนี้นะอันนี้ไม่ดีหรอกว่าไปงั้นแหละ แต่ถ้าคุณหลุมศพไปมากๆนะครับคุณมีโอกาสที่จะเจอผี ผี ถอยไกลๆดีกว่านะครับตีเข้าทีละห้า ถอยถอยถอย จะตามหลอกหลอนเรามาเรื่อยๆนะ เอ้ยโอ้ตกใจ โอ้ยรังแมงมุมที่อยากให้มีไม่มีอยากไม่ให้มีมีเยอะจัง อ๋อใช่หลุมแถวหลุมศพก็น่าจะมีอยู่นะ หวัดดีเบอร์รี่ เฮ้ยแมนเดก อ้าวไม่ตายเหรอวะเอาตายโอเคฮะ แมนเดก เดี๋ยวนะทำไมสั่น สังเกตนะมันสั่น ทำไมวะ <laughs> ทำไมมันสั่น <laughs> ช่างมันนะครับผมเก็บไปด้วยแล้วกันแมนเดกนี่จะเป็นตัวที่มีคุณค่ากับเราอยู่นะพอสมควรดูนี้ใช่ไหม แล้วก็ได้มาเจอนะแมนเดก แมนเดกนี่คือจะเป็นการสมมุติเราไปกินตอนที่พวกสัตว์ประหลาดมานะครับมันก็จะ อันนี้ได้นะ สมมุติตอนเช้าถ้าเรากินมันจะเป็นตอนกลางคืนอ่ะผมกินเลยก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยกิน ตอนที่มัน มืดนะ เหมือนการข้ามนะฮะ โอเคได้แครอทมา กินเลยแล้วกัน ไส้กิ่วแล้วฮะไม่มีอะไรกิน โหแครอทเพิ่มเยอะนะฮะ ก็จำไม่ได้ โอ้มันจะอร่อยไหมเนี่ย กินนี่เลย โอ้เพิ่มเยอะเหมือนกันฮะ no ขี้วัวจ๋า แหวบได้แครอท มา ปรุงสุก ดื่ม โอ้ย นะครับเอาแค่10 นาทีก็พอมั้ง part นี้ไม่มีอะไรมากละ ก็คือมาตัดขนอย่างเดียวแล้วกันนะครับผม เอ้านี่ก็ยังไม่ได้ใช้เก็บใส่ตัวไว้เอาไม่ เก็บ นะครับผม ทำสปีดได้เฉย นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับวู้